สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมนักธนูแรงเอฟแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่มีการอัปเดตอีเวนต์ซากุระเข้ามานะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ตรงกับฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งช่วงซากุระช่วงนี้นะครับก็จะมีจุดฟาร์มนะครับ ที่เป็นจุดฟาร์มสมุดนินจานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปแนะนำกันนะครับว่าไปฟาร์มกันตรงไหนนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมาที่เมืองโซเฟียก่อนนะครับ ก็สำหรับเมืองโซเฟียนะครับ ก็จะมีจุดวาร์ปอีเวนต์ซากุระอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงสถานที่จัดงานชมดอกไม้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า บทนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เราต้องไปเคลียร์ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่หกก่อนนะครับ ถ้าเราจะไปฟาร์มของที่เป็นสมุดนินจานะครับ แล้วก็ถ้าเราเคลียร์ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกดที่ไปดูที่น้ำตกขี้เหล้าได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ เราจะไปทำ quest ป้องกัน monster ที่เราเคยทำในบทนี้กันนะครับ เราก็กดรำลึกความหลังนะครับ แล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นที่เราเข้ามานะครับ เขาก็จะให้เราเลือกตัว เอ็น พี ซี นะครับ เพื่อไปประจำตำแหน่งต่างๆนะครับ เพื่อที่จะป้องกัน monster นะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวริเวล่าตัวนี้นะครับ เราก็กดมาที่ริเวล่านะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปอีกครั้งนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งตรงนี้เลยครับ กดใช่ครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวเทนาดตัวนี้ครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปอีกครั้งครับ แล้วก็กดถัดไปครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับ แล้วกดใช่ไปเลยครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวเวลโก้นะครับ ก็สำหรับตัวเวลโก้เราก็กดเวลโก้นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูที่ถัดไปอีกครั้งนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะครับ กดใช่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมากดเริ่มศึกป้องกันกันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับถ้าเราติดตั้งอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับอันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็ นั่งเฉยๆหรือว่านอนเฉยๆก็ได้นะครับ รอเวลาจนครบห้านาทีนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะใช้ emotion นอนเปื่อยยาวๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่นอนรอเฉยๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ตัว เอ็น พี ซี ก็จะตีกันเองไปเรื่อยๆนะครับ เราแค่รอเวลาให้มันหมดแค่นั้นเองครับแล้วก็รอรับของไปเลยครับ หลังจากที่ครบห้านาทีนะครับเราก็จะได้เป็นตัว item quest มานะครับก็จะเป็นตัวถ้วยขี้เหล้านะครับแล้วก็ไอเทมอีกชิ้นนะครับก็จะเป็นไอเทมที่มีการสุ่มนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะได้เป็นหนังสือนินจานะครับแล้วตัวหินนะครับแล้วก็ตัวกันเสื่อมด้วยนะครับ นี่นะครับก็อย่างในกระเป๋าของผมนะครับก็จะมีตัวหนังสือนินจานะครับที่ drop มาสองเล่มนะครับ แล้วก็ตัวกันเสื่อมนะครับ ก็จะมีเจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไอเทมอีกชิ้นนะครับก็จะเป็นตัวหินมิเมซิสนะครับ ซึ่งของพวกนี้ก็ค่อนข้างมีราคานะครับ อันนี้ผมก็จะพาไปดูนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาดูราคาของในบอร์ดกันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นตัวหนังสือนินจานะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน นะครับ แต่ว่าหลังจากหมดอีเวนต์นะครับก็น่าจะราคาสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างถัดมานะครับก็จะเป็นตัวหินเมเมซิสนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ สองแสน กว่าๆนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวป้องกันการเสื่อมนะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ที่ กองละ ล้านเก้านะครับล้านเก้ากว่าๆก็ถือว่าราคาดีเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ